สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับแต่นะคะฝ่ายขาจากเสรีไทยรถสวยเช่นเดิมค่ะ วันนี้แต่จะมาอัปเดตสต็อกหน้าร้านนะคะ จะยกทัพอันติดมาให้พี่ๆเลือกเลยนะคะ จะพาพี่ๆมาดูว่ารถอันติดหน้าร้านนะคะ มี กี่รุ่น กี่แบรนด์นะคะ กี่ซีซีนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าในส่วนของอันติดนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดเริ่มต้น 1.59 เท่านั้นนะคะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ เสรีไทยรถสวยของแต่นะคะ มีอันติดให้พี่ๆเลือกหลาย segment มาก หลายขนาดหลายเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็หลายสีด้วยค่ะ หลากหลายปีเช่นเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ เจ้าคันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 ค่ะ คันนี้ราคาถูกสุดในร้านเลยนะคะ ราคา 329,000 บาทเท่านั้นพี่ๆ แต่ว่าคันนี้น้องเขาเป็นโฉมหน้าเก่านะ โฉมหน้ากระจังหน้า 3 ซี่แบบนี้นะคะ โฉมหน้าเก่าสเกิร์ตรอบคันนะคะ ไฟเลี้ยวติดกระจกมีมาให้ เลขไมล์180,000นะคะ ไมล์ค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่าของเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยค่ะทุกคนค่ะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ นี่ซื้อออกไปนะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วทั้ง 4 เส้นเลยพี่ๆ คันนี้ประวัติเครดิตดีผ่อนเริ่มต้น 5,000 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่ายังมีหลายคันรออยู่นะคะ คันนี้จะได้ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้นะคะ ภายในได้เบาะหนังสีเบจเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ภายในได้เบาะหนังสีเบจนะคะ คอนโทรลตรงกลางจะคุมโทนลายไม้ตัดกับสีเบจแล้วก็มีสีดำตัดมาให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 5,000 เท่านั้นรถปี 2016 นะคะ ให้ดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนี่เลยสปอยเลอร์มีมาให้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะทุกคน น้องเป็นเครื่อง 1.6G ค่ะ คันต่อมานะคะ ด้านข้างๆเดียวกันนะคะ เป็นรถปี 2016 เหมือนกันนะคะ นี่ราคา 379,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้จะได้สีขาวค่ะทุกคน ผ่อนเริ่มต้น 6,000 เหมือนกันนะคะ ภายในเหมือนกันเลยนะคะ ให้ดูความแตกต่างนะคะ กระจังหน้าเดียวกันเลยนะคะ แตกต่างกันแค่คนละสีค่ะทุกคนค่ะ ไปดูคันต่อไปกันบ้างนะคะ ในส่วนของอันติดนี่เลย นะคะ กระจังหน้าใหม่แล้ว คันนี้ 3 คันนี้เห็นไหมกระจังหน้าเดียวกันเลยนะคะ รถปีใหม่คันนี้ปี 20 ราคา 529,000 ประวัติเครดิตดีผ่อนเริ่มต้น 8,000 เท่านั้นนะคะคันนี้ ให้ดูโฉมหน้า 3 คันนี้เลยนะคะ โฉมหน้าใหม่จะคล้ายๆแคมรี่นิดนึงนะคะพี่ๆโฉมหน้าใหม่จะคล้ายๆแคมรี่นิดนึงนะคะ ให้ดูกันไปเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อเดิมยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 1.6G นะคะ เดี๋ยวแต่จะพาไปชมภายในนะคะทุกคน ไฟเลี้ยวติดกระจกมีมาให้เบ้ามือโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะคะ เบ้ามือโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะคะ ให้ดูภายใน นี่ ภายในคุมโทนสีดำหน้าจอ pop-up แบบนี้มาให้นะคะพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายเลย สวยๆ ใหม่ๆนะคะพวงมาลัยใหม่มาก เบาะหนังนะคะ สีดำเดินตะเข็บได้สีขาว เบาะน้องเขานะคะ ทรงค่อนข้างแบบสปอร์ตนิดนึงเนาะ ภายในสวยมากทุกคน พี่ๆสนใจรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าของเรารับประกันในส่วนของโครงสร้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ แทบทุกบานเลยนะคะ เรียงตัวกันเป็นแบบลูกกลมแบบนี้เลยนะคะ หากพี่ๆอยากดูคลิปแยกนะคะ ในช่องแต่เลื่อนดูได้เลยนะคะ แต่ทำรีวิวคลิปแยกให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ด้านหน้าด้านหลังพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ให้ดูหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์คแกะให้ดูทุกบานเลยนะคะคันนี้สวยมากๆทุกคน นี่สามคันนี้เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนขา นี่ ด้านท้ายของคันนี้นะคะ จะได้เซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยถึง 2 จุดด้วยกันนะคะ นี่ลมยางนะคะ เติมลมยางไนโตรเจนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหลังระบบหลังละลายฝ้ามาให้ครบเลยนะคะ เห็นไหมเบ้ามือทุกอย่างนะคะ เป็นเบ้ามือโครเมียมไม่มีแม้แต่รอยเลยนะคะ รอยเล็บทุกอย่างยังไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีตำหนิรถทุกอย่างก็คือเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ทุกคนค่ะรถทุกอย่างเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2016 ถึงปี 2020 เลยนะคะพี่ๆ อัปเดตรถหน้าร้านกันนะคะ เลขไมล์น้อย สีขาวสีดำมีให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแต่จะพาไปดูในส่วนของเครื่อง 1.8 กันบ้างค่ะทุกคน เครื่อง 1.8 นี่ทุกคนเห็นไหม อันติดจอดเรียงรายกันหน้าร้านแบบนี้นะคะ พิกัดร้านอยู่เสรีไทยรถสวยตอนนี้จะอยู่สาขาสี่แยกตาปานนะคะ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พี่ๆร้านจะอยู่ทางซ้ายนะคะของสี่แยกนี้เลยนี่ ติดสี่แยกไฟแดงใหญ่เลยนะคะ เรียกว่าสี่แยกตาปานนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะเข้ามาชมหน้าร้านได้เลยค่ะ นี่ทุกคนมาดูตัว GR Sport บ้างนะคะ แต่ง GR Sport รอบคันเลยตอนนี้มี 2 คันให้เลือกนะคะพี่ๆ ราคาเริ่มต้น 569,000 เท่านั้นนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ทุกคน แต่ง GR Sport บอกเลยว่าในส่วนของล้อยางนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะล้อแม็กหน้าเงาร่องดำมาให้พร้อม ไฟหน้ารูปทรงปีกนกมาให้นะคะ ดวงไฟใสกิ้งไม่มีรอยแตกไม่มีคราบเหลือง กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเราก็มีมาให้นะคะ เดี๋ยวแต่จะพาไปดูในส่วนของภายในนะคะ บอกเลยว่าภายในสวยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญ 2 คันนี้นะคะ เลขไมล์ หลักหมื่นทั้งคู่ค่ะ รถล็อกอยู่นะคะ นี่ดูข้างๆคันนี้ดีกว่า ภายในเหมือนกันเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาหน้าจอ pop-up มีมาให้ยื่นมาให้แบบนี้นะคะ ดูกันไปอย่างช้าๆเลย เกียร์ออโต้แบบระบบถุงเกียร์เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อย มี traction control โหมดปรับสปอร์ตขับขี่บอกเลยว่าสนุกแน่ๆนะคะ สนุกแน่นอนเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังตัดกับริ้วสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะ ความแน่นความยุบตัวของเบาะปีกด้านข้างของเบาะก็คือยังแน่นมากๆนะคะ ทุกคน ใครชอบคันนี้บอกเลยว่าประวัติเครดิตดีผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงและคันนี้ลูกค้าเพิ่งมาขายหน้าร้านเลย ทุกคนขาลูกค้าเพิ่งมาขายหน้าร้านเลยนะคะ ด้านหลังดูดีนะคะ ให้ดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายเหมือนกันเลยนะคะ คันนี้เซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วย 2 จุดนะคะ พร้อมกล้องมองหลังเลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังมามีพร้อมด้วยกันนะคะ ถึง 2 จุดพร้อมกล้องมองหลังเลยค่ะทุกคน มาค่ะ ไปดูในส่วนของตัวไฮบริดกันบ้างทุกคน นี่เลย ราคา 559,000 นะคะ ประหยัดน้ำมันไปถึง 20 กิโลลิตรเลยนะคะ กระจังหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ รถปี 2020 ค่ะ 559,000 ประวัติเครดิตดีผ่อนเริ่มต้น 9,000 นะคะ ของเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ ตัวไฮบริดบอกเลยว่าใครอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะโฉมหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยภายในนะคะ จะได้เป็น เบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้ สวยๆเลยนะคะ รถที่ร้านไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย ภายในสวยๆเลยนะคะ นี่ดูกันไปเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังทุกอย่างนะคะ จุของมากๆค่ะ นี่ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ด้วยถึง 2 จุดด้วยกันนะคะคันนี้ หากพี่ๆสนใจนะคะ เดี๋ยวแต่จะเปิดพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังบอกเลยว่าฝากระโปรงหลังเดิมแท้นะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ถือว่าจุกๆเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะถือว่าจุกๆทีเดียวเลยนะคะ นี่ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีให้ครบเลยนะคะล้อสแปร์ประแจแม่แรงมีมาให้ครบเลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะคะ อันติดหน้าร้านจอดเยอะเรียงรายมีไมล์น้อยสุดเพียงแค่ 30,000 เท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยสุด 30,000 เท่านั้นนะคะ นี่เลย มีให้เลือกทั้งสีขาวดำเทาเลยนะคะพี่ๆ คันนี้ไมล์ 80,000 ปี 20 ค่ะทุกคนนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่ไมล์น้อยนะคะ คันนี้ไมล์100,000นะคะ ปี 19 ทุกคนโฉมหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ไมล์130,000ปี 19 เหมือนกันนะคะ สวยมากๆทุกคน นี่ คันนี้เลยนะคะ ไมล์น้อยสุดในร้านราคา 539,000 รถปี 2019 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 เท่านั้นทุกคนสวยมากๆนะคะ ประวัติเครดิตดีผ่อน 9,000 ตลอดสัญญานะคะ ภายในได้เบาะหนังสีทูโทนนะคะ นี่เลยทุกคน ดูกันไปเลยยาวๆนะคะ ภายในบอกเลยว่าสวยใหม่มากนะคะ ของเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย รถทุกคันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ 100%เลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหา Toyota Altis อยู่นะคะ เสรีไทยรถสวยมีมาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ แต่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ ไว้จะมารีวิวนะคะ รถแต่ละคันอย่างเจาะจงในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พี่ๆคนไหนที่สนใจโทรมาได้ที่ 0954136429 ได้เลยนะคะ เบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะคะ สนใจรถคันไหนแคปแล้วก็วงรถมาได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ วันนี้แต่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย